ขอความเจริญในธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกัน ขอนำเสนอประมวลธรรม ยอดคำสอน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ทรงแสดงไว้ดีแล้ว ด้วยความบริสุทธิ์ สมบูรณ์ เป็นยอดแห่งกุศลธรรม น้อมนำเป็นธรรมบรรณาการ แด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ท่านใดได้พบ ได้ยิน ได้เห็น ได้ฟัง นับว่าเป็นบุญบารมีแห่งชีวิต ที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา เมื่อฟังแล้ว พินิจ พิจารณาตองตาม จะเป็นการปลูกกุศลธรรม น้อมนำจิตใจให้งอกงามไพบูลย์ เพิ่มพูนกุศลสัมมาปฏิบัติ พัฒนาคุณภาพจิต และชีวิตของเราคงจะไม่ปราศจากประโยชน์โดยแท้ วันนี้นำเสนอด้วยเรื่อง ชนะองคุลิมานโจรด้วยปาฏิหาริย์แห่งปัญญา อัตตาหเวชิตังเสยโย ชนะตนนั่นแลดีกว่า องคุลิมานโจร ผู้ปรารถนาชัยชนะคือความสำเร็จในวิชาทั้งปวง เพื่อความเป็นเลิศแก่คนทั้งหลาย ถือว่าเป็นพื้นฐานความต้องการของสิ่งมีชีวิตทั้งปวง เพราะเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิต สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้แสวงหาอาหารของสัตว์ป่า การทำสงคราม เพื่อให้ได้มาซึ่งความต้องการของผู้มีอำนาจ การต่อสู้เพื่อครอบครองดินแดน เป็นชัยชนะที่ทำให้เกิดศัตรู หรือเป็นคู่ปรปักษ์กัน ไม่ได้นำมาเพื่อสันติภาพ เพราะเป็นชัยชนะที่สร้างความเกลียดชัง ความอาฆาต จองเวรกันมากขึ้น และจะก่อให้เกิดการต่อสู้ไม่มีที่สิ้นสุด มีการแพ้ และชนะกันไปมาและรุนแรงยิ่งขึ้นไป ดังนั้นการชนะศัตรู ที่ไม่ได้นำมาซึ่งสันติภาพ ไม่เท่ากับการชนะตนเอง ซึ่งจะนำมาซึ่งความสุขตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า การชนะขององคุลิมาน คือความสามารถในการควบคุมตนเองให้ประพฤติในสิ่งที่ดีงาม ด้วยปัญญาของพระพุทธเจ้าดังพุทธดำรัสว่า เราหยุดแล้ว แต่ท่านยังไม่หยุด ก่อให้เกิดการควบคุมตนเอง นั่นหมายถึงการควบคุมทวารทั้งสาม ประกอบด้วย กาย สงบลงหยุดจากการฆ่าเพื่อสนองกิเลส วาจา ทูลขอบวชคือสัจจวาจา คือพลังของคำพูด ในการหยุดทำความชั่วเพื่อสนองกิเลส เพื่อเป้าหมายในการเปลี่ยนแปลงเพื่อความสำเร็จของชีวิต ใจ สามารถบำเพ็ญจนบรรลุอรหัตผล ดังพุทธดำรัสว่า ผู้ใดประมาท มาก่อนแล้วเลิกประมาทได้เสียในภายหลัง ผู้นั้นย่อมผู้นั้นย่อมเป็นเหมือนพระจันทร์ที่โผล่พ้นเมฆหมอก คือทำโลกนี้ให้สว่างไสวได้ ที่สุดแห่งการชนะตนเอง คือการชนะกิเลสของตนให้ได้ การชนะแบบนี้เท่านั้น จะนำมาซึ่งสันติภาพ เมื่อชนะใจตนเองแล้ว การชนะใจผู้อื่นยิ่งนำมาซึ่งสันติภาพของโลก เหมือนกับองค์ที่เหมือนกับองคุลิมาลที่ได้รับฟังธรรม แล้วน้อมนำธรรมมาพิจารณา จนเกิดปัญญา ปัญญาจึงเป็นปัจจัยส่งเสริมให้สามารถเอาชนะกิเลสของตนจนสามารถเข้าถึงธรรม เมื่อคนถึงธรรม ธรรมจะพัฒนาคนจนคนสามารถไปช่วยพัฒนาผู้อื่นได้ ประโยชน์แก่ตน แต่เกิดแก่มหาชน ดังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นแสงแห่งปัญญา นำพามหาชนให้ก้าวพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง